มาที่นางเอกสาวอีกคนนึงบ้างนะคะ เป็นนางเอกสาวร่างเล็กค่ะ น้องออมสุชานะคะ วันนี้ก็ได้มาฝาก photobook เล่มแรกของเธอกับรายการโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ ก็เป็นผลงาน photobook เล่มแรกที่ใช้ทีม production มืออาชีพ ที่น้องออมเลือกด้วยตัวเองเลยนะคะ มาถ่ายภาพในมุมสบายๆของเธอค่ะ คอนเซปต์ก็คือ carry me with you นะคะ เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจทำมากๆ ใช้เวลาทำถึง 3 เดือนค่ะ แล้วก็ทำออกมาเพียง 2,000 เล่มเท่านั้น เพื่อตอบสนองความต้องการของเหล่าแฟนคลับทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะแฟนคลับชาวจีนที่ปลื้มน้องออมกันมากๆเลย ตั้งแต่ที่มีผลงานออกไปฉายในประเทศจีนนะคะ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ด้วย น้องออมก็เลย แฟนคลับชาวจีนเนี่ยสั่งซื้อไป 500 กว่าเล่มแล้ว
ค่ะ
แฟนคลับชาวไทยยังเหลือให้จับจองอีก 1,500 เล่มเท่านั้นนะคะ รูปเนี่ยก็จะเป็นมุมสบายๆ น่ารักน่ารักของเธอค่ะ ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในสตูดิโอหรือว่าทะเลเท่านั้น แต่ยังมีในห้องนอนห้องน้ำ
อืม
เลยทีเดียวนะคะเพื่อบ่งบอกความเป็นตัวตนของน้องในทุกๆ
ค่ะ
รูปค่ะ ที่สำคัญภาพใน photobook เล่มนี้น้องออมบอกว่าเป็นภาพที่ไม่เคยโพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกต่างหาก เขาบอกว่าถ้าซื้อเล่มนี้ไปเนี่ยเหมือนได้พกพาตัวตนที่แท้จริงของเธอไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ท้ายเล่มก็ยังมีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆให้แฟนคลับได้อ่านอีกด้วยค่ะ ก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง Instagram ของน้องที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
รายได้นำไปช่วยการกุศลด้วยค่ะ
อืมนะคะ